นิทรรศการชุดนี้ผมว่ามันเป็นชุดที่สร้างสรรค์ถึงการสะท้อนว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมเมืองให้ดีที่สุด ไม่งั้นเราก็จะหมดโอกาสหลายๆอย่าง ส่วนการเขียนแขวนเนี่ยก็ถือว่า อาจจะเอาไปใช้เป็นแรงบันดาลใจได้ เออมันทำไมมันดีกว่าการที่เราวิจัยกันมาต้องเยอะจากข้อความของคนธรรมดา นี่คือข้อดีของการเขียนแขวนครับ ต้องเข้าใจว่า ปกติเราจะเข้าไปเล่นอะไรของเขาไม่ได้ใช่ไหม อย่างดีก็ไปซื้อ ทุเรียนอะไรเงี้ย แต่เราเอามาหอศิลป์เนี่ยเราก็อยากให้คนเหมือนกับมีโอกาสได้สัมผัส มีโอกาสได้จับ มีโอกาสได้ทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะไม่ใช่เรื่องไกลตัว การไปแขวนกับ วัตถุสิ่งของที่เราเห็นว่า มันเป็นเหมือนองคาพยพของกลุ่มคนที่ต้องทำมาหากินกลุ่มคนที่ต้องใช้เครื่องมือพวกนี้เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ยพอแขวนขึ้นไปเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับการให้ค่ากัน พวกเรารู้กันไหมว่าคนจนเมืองเนี่ย เขามีคุณค่ายังไงกับเมือง สมมุติเราเห็นคนตั้งขายของข้างถนนเนาะรำคาญเกะกะอะไรเงี้ยแต่แต่อันเนี้ยเขามีคุณค่าไหม คือจะได้มองให้ถูกต้องใช่ไหมฮะ อันนี้ง่ายๆหน่อยก็คือว่า อยากให้กำลังใจ ซึ่งผมว่าเรื่องแบบนี้มันให้กันได้ไม่ยากเลย อย่างอันนี้เราบอกว่าอย่างไรถึงเท่าเทียมอย่างเงี้ย การนี้ก็จะบอกว่า เราอยากรู้ว่าเอ๊ะ ความเท่าเทียมในความเข้าใจของคนเขียนนี่คืออะไร อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จริงๆพวกนี้ที่บ้านเรามีใช้สังเกตว่าเราไม่ไม่ได้มีอยู่ทุกบ้านนะ มันเป็นเทคนิคทางศิลปะเรียกว่า Installation หรือแม้แต่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็มี เข้าไปในพื้นที่ของงานศิลปะ มันก็จะทำให้คนเนี่ยได้รับสุนทรียภาพ มันตอบไม่ได้นะ แต่แต่ต้องถามตัวตัวคนนั่งเองว่าเออนั่งแล้วมันรู้สึกยังไง
เมืองที่ยิ่งใหญ่ ฉันอาจไม่ใช่คนสำคัญ แค่ใช้แรงแบกความฝันเป็นฟันเฟือง
อยากให้มองเรื่องความกลมกลืน การอยู่กับคนหลายๆเรียกว่าหลายๆชนชั้นหลายๆความ ความเท่าเทียมหลายๆฐานะอย่างเงี้ยแต่ให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ เพียงแต่ว่าความปกติของเรามันต้องบวกด้วย ความเข้าใจให้ได้ไม่งั้นมันก็จะมี ปัญหาเรื่องการมองต่ำมองสูง มองจากข้างบนลงมาข้างล่างหรือมองจากข้างล่างขึ้นข้างบนบางทีมันทำให้เกิด คอนฟ lict หรือความขัดแย้งได้เวลาเรา ใกล้ๆใครบางคนเราก็รู้สึกกลัวเขา ว่าเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราไปมองว่าเขาอยู่คนละระดับกับเราต้องเลิกพูดหรือคิด คำที่มันสะเทือนใจเนาะ เช่นคนจนอะไรเงี้ยทำไมเขาขี้เกียจอะไรเงี้ยคือมันคอมเมนต์ complain หรือ ตีตากันเนี่ยไอ้เนี่ยพวกนี้อยากให้ ลดแต่ถ้าสังคมที่ดีเนี่ยลองไม่มีตรงนี้ดู แล้วบางอย่างที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นเรื่องร้ายมันอาจจะหายไปโดยธรรมชาติ แต่ยิ่งเราเห็นความต่าง เราว่ามันยิ่งเกิด ปัญหาขึ้น พอต่างปุ๊บเราก็เริ่มมองเริ่มพูดเริ่มแสดงท่าทางหรือ การกำหนดบทบาทมันเริ่มที่จะ ทำให้แยกกันไปเรื่อยๆ
ต่อชีวิต ด้วยสองมือ สองเท้าอันแข็งขัน เพื่อพรุ่งนี้ อาจมีวัน ที่มั่นคง